อันนี้จะเป็นเครื่อง ปอกมัน ด้านในจะเป็นตัว กระดาษทรายนะคะ แล้วก็ตัวเครื่อง ตรงนี้เปิดได้ นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไปได้ก็คือ ใส่จากด้านนี้ด้านนอกนะคะ
ตอนที่ประกอบอะค่ะ
อ่ะฮะ
ลูกค้าแกะน็อต แกะน็อตด้านใน เนี่ยค่ะ แล้วก็ประกอบเข้าไป
ใช่ มีน็อตสองฝั่งนะคะ ด้านใน มีให้ แล้วก็อุปกรณ์ก็คือมีตัวนี้สำรองมาให้อันนึง
กระดาษทรายด้านข้าง
แล้วก็ ตัวอันนี้จะต้องใส่คู่กัน
อยู่ทางด้านในเครื่อง
ทางด้านในเครื่องนะคะ แล้วก็สายยาง อันนี้ก๊อก คู่มือ อันนี้คือชื่อรุ่นของคุณลูกค้า อันนี้ตัว น้ำเข้า อันนี้ช่องปล่อยน้ำออกนะคะ แล้วก็ โดยรวมโดยรวม เดี๋ยวเราจะมาเทสให้กับคุณลูกค้าดู
สีเขียว
ปุ่มสีเขียว คือเปิดแล้วก็เดินเครื่องนะคะ นี่ค่ะ ใส่มันลงไป ก็จะหมุนหมุนหมุน แล้วก็จะไปออกทางด้านนี้ ตรงนี้มันเป็นที่เขาตีมา เห็นไหมคะ ซึ่งมันไม่ได้เป็นอะไร มันแค่แบบเขาตีมา ให้ เอ่อ ไม่สนิท มากตรงด้านล่าง เข็นได้ ล้อใช้งานได้นะคะ หนึ่งล้อ สองล้อ สามล้อนะคะ แล้วก็สี่ล้อ เข็นงาน ใช้งานได้ปกติดีเลย ตรงนี้ด้านในมีขอบยาง แล้วก็ ปิด กรอบตามปกติ รายละเอียดของสินค้ามีเท่านี้ค่ะ